นะครับกับพีรพัฒน์มวยเด็ด789เชอรี่นี่กระดูกมวยการผ่านมวยนี่เหนือกว่าแน่นะครับรูปร่างสูงยาวฝีมือมวยนี่จัดจ้านนะครับในขณะที่พีรพัฒน์นั้นโอ้โหเรียกว่าเตะต่อยแรงอาวุธนี่แรงทุกลูกนะครับแต่ว่าวันนี้ดูว่ารูปร่างช่วงชกจะเสียเปรียบเหมือนกันครับ
เอาเดี๋ยวดูครับ1 2 3ครับมีหมัดหนักๆแรงๆนะครับพีรพัฒน์ครับแต่ว่า 4 5 นี่เขาว่ากันว่าโอ้โหเป็นแดนสนธยาของเชอรี่เลยครับ ส่วนคู่เอกวันนี้พลาดไม่ได้นะครับต่างศึกต่างสายครับด้านหลังเวทีเนี่ย ซ้อเอจิตเมืองนนท์คนสวยครับสุนทรีโลหะพืชนี่มารออยู่แล้วนะครับวันนี้นำทีมมาเองเลยครับมาเชียร์ดวงสมพงษ์หรือว่าเจ้าเพชรศรีนินคงชูช่วยเดิมครับ
เอาละครับมาดูยกนี้นะครับยกแรกขึ้นมานี่ทางด้านของพีรพัฒน์รูปร่างเสียเปรียบนะครับต้องเปิดเกมเข้าหาเชอรี่นี่ขยับหลอกล่อนะครับซ้ายกับขวาอีกแล้วนะครับคู่นี้เชอรี่นี่สูงยาวนะครับแล้วว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายแรง
อีกแล้วเหรอครับ
พีรพัฒน์เองนี่ก็ประเภทจิ้มท้องจิ้มหน้านะครับทรหดแข็งแรงแข็งแกร่งครับแล้วก็ฟอร์มสดขึ้นมารุ่นน้องก็จริงนะครับทางด้านของพีรพัฒน์
นี่ครับ คู่3ยกแรกนะครับ โอ้โหวันนี้ แล้วก็ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับใน นี้ครับวันเสาร์ที่ 6 มีนาคมครับ True for You ช่อง 24 ครับก็จะถ่ายทอดสดมวยสากลนัดพิเศษเลยครับศึกยอดมวยโลก WBC เอเชียครับสดจากสนามมวยนานาชาติรังสิตนะครับจังหวัดปทุมธานี 6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับวันเสาร์นี้ครับมีทั้งการชกของแชมเปี้ยนโลกคนล่าสุดของเมืองไทยครับแชมเปี้ยนโลกคนที่ 49 ก็คือปัญญาประดับศรีนะครับจะทำการอุ่นเครื่องด้วยแล้วก็มีการป้องกันแชมป์ครับของ WBC เอเชียในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ของก้องฟ้า CPF ครั้งนี้จะเปิดศึกสายเลือดครับ กับสามารถเล็ก GNG Boxing Gym นะครับก็นี่มีดีกรีเป็นอดีตแชมป์ WBC เอเชียเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงการชกอุ่นเครื่องของยอดนักชกค่าตัวเงินล้านก็คือเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่ด้วยติดตามนะครับ วันเสาร์นี้ครับสุดพิเศษครับศึกยอดมวยโลก WBC เอเชียครับถ่ายทอดสด True for You ช่อง 24 6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
มาดูกันบนเวทีนะครับตอนนี้นี่นะครับโอ้โหโชว์เหลือเกินนะครับทางด้านของเชอรี่สลับขาถีบเลยพีรพัฒน์ไม่สนนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปก็โดนซ้ายตรงๆนะครับของเชอรี่ทิ่มซ้ายมาแล้วก็เตะซ้ายแล้วก็วนออกไปเรื่อยไม่ปะทะนะครับเพราะว่าฝีมือนี่กระดูกมวยนี่จัดจ้านเหนือกว่าแน่ครับทางด้านของเชอรี่วันนี้ก็มาดูกันที่การยืนระยะแล้วครับยุบย่นนิดเดียวนี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่าพีรพัฒน์นี่อาวุธแรงทุกลูกอยู่แล้วครับ
นี่ครับเดี๋ยวต้องติดตามเลยครับไม่เคยเจอกันมาก่อนหมดยกแรกพักครู่เดียวครับ แต่ก็ไม่แน่นะคุณเอกนะมวยตัวใหญ่มวยตัวเล็กนี่
แต่น้ำหนักปล่อยๆของเจ้ามรดกเพชรเนี่ยมากกว่า ได้ลอยกับได้แรงปะทะเดี๋ยวดูกันแต่คู่นี้ก่อนครับ
โอ้
เอาละครับยกนี้นะครับยกที่2นี่ทางด้านของพีรพัฒน์ต้องพยายามเบียดให้ติดเพราะว่าไปยืนคุยนี่โอ้โหดูแล้วเชอรี่นี่เขาจัดจ้านเหลือเกินซ้ายนี่จัดนะครับแล้วก็มีหมัดซ้ายนี่ทิ่มตรงๆนี่ออกสวยงามออกแม่นด้วยครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายนี่เนียนตาเหลือเกินนะครับทางด้านของเชอรี่ ถือว่าไม่ใช่งานง่ายของพีรพัฒน์แน่นะครับถึงแม้ว่าจะหนุ่มกว่าสดกว่าก็จริงครับ
โอ้โหนี่ครับ
อีกคนนึงก็คลาสสิกแล้วครับเชอรี่ครับส่วนพีรพัฒน์ก็ได้ลูกแข็งแรงได้ความสดครับเดี๋ยวดูครับวันนี้จะผ่านมวยรุ่นพี่ได้หรือเปล่านะครับเนี่ยขยับขู่เข้ามาเลยครับเชอรี่ครับหลอกจะถีบแล้วก็ไม่ถีบครับโอ้จุกจิกชกยากเหลือเกินครับชกไปชกมาดูครับว่าพีรพัฒน์จะปวดหัวหรือเปล่า
เจ้าของฉายาผลไม้อาบยาพิษเดี๋ยวต้องดูครับเชอรี่ หนักแรงนะครับหนักแรงทุกลูกเลย ว่าพีรพัฒน์ สีเสื้อมวยเด็ด789มา เสียจีเสียหมูเสียป๊อปมามีอัดฉีดพิเศษก่อนชกแล้วนะครับพี่อาลี
แน่นอนครับมีอาชีพแน่นอนทางด้านของพีรพัฒน์ขอให้ชนะอย่างเดียวนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็พยายามเบียดนะครับเพราะว่ามาเจอมวยเก๋าฝีมือจัดเชิงสูงอย่างเชอรี่นะครับหมัดซ้ายนี่ทิ่มตรงๆสวยงามครับสำหรับเชอรี่แล้วก็มีแข้งซ้ายด้วยเรียกว่าพีรพัฒน์เองนี่จะประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปนี่มีสิทธิ์หล่นได้ครับ
โอ้โหนี่ครับสองคู่ที่ผ่านไปนี่นักชกดังจากจังหวัดสุรินทร์นี่โอ้โหพลิกแพ้ไป2คนแล้วครับเดี๋ยวต้องมาดูคุณเอกวันนี้ นักชกจากสุรินทร์คนที่3มาผ่านไม่ผ่าน
ครับผม เดี๋ยวรู้กันครับเชอรี่จากสุรินทร์เลยครับ พีรพัฒน์นี่หนุ่มหน้ามนคนอุบลครับแต่ว่าซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ต้นก็ทนหน่อยแล้วครับหลักเหลี่ยมของนักมวยรุ่นพี่ครับ แต่ว่าพอเลิกปวดหัวได้เดินบทเดินเบียดเข้าไปหายใจลดต้นคอเดี๋ยวดูครับว่าเชอรี่เนี่ยจะต้านความสดของพีรพัฒน์ได้หรือเปล่านะครับ เดินเข้าหาครับ
นี่แหละครับมีหมัดซ้ายนี่ทิ่มตรงๆนะครับแข้งซ้ายนี่ทำลายจังหวะเอาไว้ครับแล้วก็มือนี่ถ้าตกนิดเดียวนี่เป็นเรื่องนะครับเพราะเชอรี่นี่ก็เป็นนักมวยที่ว่าเตะก้านคอเก่งอีกคนหนึ่งครับแล้วก็หลักเหลี่ยมเชิงจัดจ้านพีรพัฒน์ไม่สนนะครับรู้นะครับว่าถ้าอยู่นอกเนี่ยลำบากแน่ต้องพยายามเบียดเข้าหามีหมัดนี่นะครับทิ่มลำตัวแล้วก็มีแข้งขวาเนี่ยต้องเป็นอาวุธเด็ดของพีรพัฒน์นะครับ
นี่ครับโอ้โห มาเตะขวาต่อยขวาครับพีรพัฒน์เปิดเกมชวนทะเลาะ เชอรี่มาเหมือนดูยังไม่เร่งเท่าไหร่นะคุณเอก
ยังไม่เร่งมากครับหมดยกที่2ก่อนครับ
พันนมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย กาแฟสอ Muaythai ครับรสชาติเข้มเตะปากสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายครับโทรไปที่ 9 1419 โดยเสียสมานบุญยอขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเกมการชกก็ยังออกมาในรูปเดิมนะครับโดยพีรพัฒน์นี่เดินขยับเข้าหาชวนทะเลาะ มีเตะขวาต่อยขวาเชอรี่นี่ยังคุมเกมนะครับยังไม่รีบร้อนนะครับมีแข้งซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายเนี่ยเรียกว่าทำลายจังหวะเอาไว้ทำให้ทางด้านของพีรพัฒน์นี่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับแต่ตอนนี้นี่ถ้าเดินเบียดชนไปเรื่อยนะครับมีต่อยหน้าต่อยท้องเนี่ยจะเป็นเรื่องทันทีนะครับเพราะว่าทางด้านของเชอรี่เองนี่ก็ดูว่าสภาพร่างกายความหนุ่มแน่นก็ดูจะเป็นรองนะครับ
ทีนี้แบบนี้ครับพอยกที่3เนี่ยพีรพัฒน์ต้องจำลองเหตุการณ์เหมือนสมัยจีบสาวคนแรกแล้วครับเช้าถึงเย็นถึงอย่างเดียวครับเดินให้เร็วกว่าเดิมติดตัวมากกว่าเดิมครับเดินครับแต่ว่าเจอถีบแบบนี้ครับโอ้โหควบเข้ามาหาต่อครับ เล็งแล้วครับหมัดซ้ายครับ เชอรี่จับไว้ก่อนกอดไว้ก่อนครับเก็บอาวุธเอาไว้ครับพี่บอลครับ
โอ้โหนี่ครับมาอ้าวพีรพัฒน์ อย่างที่คุณเอกบอกไว้ครับมาต้องเบียดให้ติดเหมือนคุณเอกสมัยตอนจีบสาวคนแรกเอาติดเข้าไป <laughs> เช้าถึงเย็นถึงอ้าวพีรพัฒน์โอ้โหแต่ว่าตอนนี้เชอรี่โอ้ชอบเลยครับพี่อาลีแบบนี้ถ้าพีรพัฒน์เดินช้านะครับ
เรียกว่าวันนี้มาชกเนียนเหลือเกินนะครับชกละเอียดเหลือเกินนะครับทางด้านของเชอรี่ อาวุธมวยนี่สวยงามอยู่แล้วนะครับแล้วก็จังหวะฝีมือเก๋าเกมคอยเก็บคอยกันแล้วก็โต้คืนตลอดนี่นะครับแข้งซ้ายนี่ถือว่าอาวุธเด็ดเลยเอาละครับเชอรี่ดูว่าตอนนี้เริ่มจะมั่นใจนะครับในขณะที่พีรพัฒน์เองไม่สนแล้วนะครับรู้นะครับว่ายืนคุยไม่ได้ต้องเบียดต้องชนไปเรื่อย เอาละครับแต่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าที่ควรครับ
ทนได้ทนไปพลิ้วได้พลิ้วไปครับหมัดซ้ายแข้งขวาของพีรพัฒน์ครับเชอรี่ก็หมุนออกเหมือนกันครับไม่ยอมอยู่ในจุดที่เป็นมุมอับ พีรพัฒน์เดินต่อครับแต่ว่าเชอรี่ดูครับ ขยับแล้วแบบแหมทำให้เสียจังหวะในการเดินเข้ามาของพีรพัฒน์ครับ เตะตัดล่างครับแล้วก็แข้งซ้ายครับเชอรี่สกัดแล้วก็ติดเบรกเอาไว้ตลอดแล้วครับจุกจิกครับกวนใจตลอด โอ้โหถีบขวาไว้ครับ จอมถีบจากโอ้โหเจอหมัดซ้ายหมัดขวาครับเจอหมัดซ้ายหมัดขวาพีรพัฒน์ก็ตีเข่าขวาครับพีรพัฒน์พยายามอยู่นานอกเขย่าแต่ว่ายังไม่ต่อเนื่องครับ
เพราะว่าวงในนี่ดูแล้วทางด้านของเชอรี่นี่ก็มีคอยไล่แขนนะครับทำให้ทางด้านของพีรพัฒน์ยังตีไม่ถนัด แต่ว่าต้องเบียดเข้าไปนี่แหละครับเตะขวาต่อยขวาเชอรี่ดูว่าโดนหมัดเข้าไปก็ทำท่าจะไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ออกอาการยังเรียกว่ายังคุมเกมเอาไว้ได้ครับก็ปล่อยให้ทางด้านของพีรพัฒน์นี่ต้องเดินเข้าหาตลอดเอาละครับเดี๋ยวมาพบกันในยกที่4ครับ มีแผ่วให้เห็นเลยวันนี้ชกสบายเหลือเกินนะครับเรียกว่าหลักเหลี่ยมเชิงความเก๋าก็ดูเหนือกว่าด้วย
อ้าวสรุปแล้วนะครับมาดูว่าเหนือหรือไม่เหนือนะครับผ่านมา3ยกมาลุ้นกันต่อยก4ฝ่ายแดงเชอรี่นะครับซ้ายน้ำเงินพีรพัฒน์ประเภทหาเรื่องอย่างเดียวชน เดิน ปังเข้าไปปังเข้าไป2ดอกโดนโต้มาสวย
พีรพัฒน์นี่แรงปลายอยู่แล้วนะครับ 4-5 นี่เป็นของพีรพัฒน์นะครับเป็นมวยอาชีพของเขาเลย 4-5 พยายามจะเบียดจะชน วันนี้นะครับทำอย่างไรก็ได้นะครับให้ทางด้านของเชอรี่นี่ยุบย่นให้ได้ เอาละครับยังเดินตลอดเชอรี่นี่ดูว่าวันนี้มานิ่งนะครับมาเนียนตาเหลือเกินนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดดูไม่ปะทะด้วยนะครับฉาบฉวยแล้วก็ทำได้ดีครับ
โอ้โหนี่ครับนี่ครับตอนนี้ยังน่าคิดอยู่ครับยกที่4กรรมการแยกก่อนครับ โอ้โหวันนี้เชอรี่แกมาชกละเอียดจริงๆครับเดี๋ยวต้องดูครับพีรพัฒน์จอมบูจอมบุกมาลูกศิษย์พี่อึ่งอุบลตอนนี้ มาวงในวงในวงในครับใครดีกว่ากันครับอมิง
มาดูลูกนี้นะครับซ้ายของเชอรี่เหมือนกันในอดีตนะครับกวานเล็กเพชรยินดีนี่ลูกศิษย์ของเสนาวนะครับโอ้โหช่วงนั้นฮอตซ้ายราชสีห์นะครับมาดูว่าเชอรี่วันนี้นี่แหละครับ ในศึกเพชรยินดีของเรานี่มี2รอบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จบรอบนี้แล้วก็เดี๋ยวต่อทางช่อง5ด้วยนะครับเอานี่แหละเสี่ยแบนนะครับคุณ ชัยรัตน์นะครับคุณชัยรัตน์วชิรรัตนวงศ์นี่ส่วนเปียรัตน์นี่เสียตัง แล้วก็เสียเนานี่คุณวิรัตน์วชิรรัตนวงศ์นะครับแล้วก็ณัฐเดชโอ้โหโปรโมเตอร์รายนี้ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวร้อนแรงคู่มวยนี่บึกบึกบักตลอดเอา
นี่แหละครับพยายามจะเร่งนะครับพีรพัฒน์มีแข้งขวาต่อยหมัดแล้วก็จะปล้ำในตีเข่าโอ้โหแต่ว่าเชอรี่นี่ไม่สนดูครับดูจังหวะทำลายจังหวะนะครับซ้ายทิ่มตรงๆแต่ว่าหยุดไม่ได้นะครับหยุดนิดเดียวนี่ก็เป็นเรื่องเหมือนกันต้องขยันโต้ตลอด
ตอนนี้นี่ครับติดเข้าไปครับพีรพัฒน์ถูกโอ้โห ว่าแข้งนี้กระดอเลยครับ โอ้ มาแข้งหนักจริงๆพีรพัฒน์ อ้าวตอนนี้มาเชอรี่โอ้โหแต่ว่านี่ครับมายังออกอาวุธโต้ได้สวยๆอยู่ครับเชอรี่
เอาพีรพัฒน์บุกหนักบุกหนัก ในปล้ำยังไม่ตีนะครับยังตีไม่ได้กรรมการแกะแยกก่อนต้องชนอย่างเดียวนะครับหาเรื่องทะเลาะอย่างเดียวพีรพัฒน์ฝ่ายแดงเชอรี่เอาออกลีลาซ้ายออกโยกไปเตะไม่เตะแทงไม่แทง นี่แหละครับมา ให้ท่านได้ชมเพชรยินดีนี่2รอบเลยทีเดียวรอบแรกแล้วก็รอบ2มันทั้งนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับ
โอ้โหดอกเมื่อกี้นะครับเตะเข้าไปนี่ลูกนั้นนี่ ถ้าชิงดำนี่ลิเกเลิกเลยครับ
น้ำเงินพีรพัฒน์ นี่เอามาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทีเลยทีเดียวต้องเดินตลอดพีรพัฒน์เชอรี่นี่ถอยหลังถีบยกนี้ต้องเข้าแล้วต้องต่อยแล้วนะครับซ้ายมาโดนขวาของพีรพัฒน์อีกทีนึง นี่แหละครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านดร.พงษ์เศรษฐไพฑูรย์ในนามของ CP แล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยครับ
ครับนี่ครับผู้ใหญ่ใจดีครับ21 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการครับที่สำคัญครับมีโปรโมชั่นรับประกันเครื่องยนต์8ปีครับรับประกันตัวถังปลอดผุอีก10ปีด้วยกันก็สนใจจะซื้อโตโยต้านี่แนะนำเลยครับต้องที่โตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ
เรียกว่าสภาพร่างกายความสดนี่เป็นเหตุนะครับทำให้พลิกผันไปได้นะครับโอ้โหนี่นะครับโดนแต่ละดอกพอโดนเนี่ยออกอาการนะครับทางด้านของเชอรี่แต่ว่าอาวุธที่ออกไปก็สวยงาม
ครับ
เอาละครับดูครับทางด้านของพีรพัฒน์ไม่สนก็พยายาม สาดแข้งไปเรื่อยนะครับคุมเกมเอาไว้นะครับเชอรี่เองโดนเข้าไปเนื้อนะครับก็ทำท่าจะหยุดจะยุบจะยอมแล้วครับ
แม่นักมวยนี่นะต้องแรงทั้งต้นทั้งกลางทั้งปลายด้วยนะครับ นี่แหละกลับมาโอ้โหนี่ในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับ หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชนี่เรื่องคู่มวยโอ้ไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียว ออกมาแล้วก็แฟนชื่นชอบตลอดแล้วก็มวยพลิกตลอดเลยนะครับ
ครับแล้วก็เรียนแจ้งนะครับก็ทุกวันพฤหัสบดีอย่างที่เรียนไว้ครับ เรามีศึกเพชรยินดีนะครับ6 โมงเย็นเป็นต้นไปแล้วก็จะมีคู่เอก2ช่วงนะครับอย่างในช่วงนี้ช่วงแรกก็คือคู่ต่อไปก็คือมรดกเพชรเจอกับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ครับต่างศึกต่างสายคู่เอกช่วงที่2ครับคิมหลวยเพชรพัชระอาคาเดมี่ครับจะเจอกับศักดิ์สิทธิ์ลูกเจ้าแม่ใส่ทองโอ้น่าติดตามนะครับนี่เป็นคู่เอกช่วง2คิมหลวยกับศักดิ์สิทธิ์นะครับ ติดตามกันได้ครับแต่ว่าตอนนี้ คลื่นลมไม่รู้จะสงบหรือยังครับเชอรี่ก๊อก2มีไหม
เรียกว่าบรรยากาศบนเวทีตอนนี้นี่สงครามทำท่าจะสงบแล้วนะครับเชอรี่เองนี่ก็ดูว่าโดนเข้าไปเนื้อเน้นๆต้นๆนี่ออกอาวุธสวยงามดีนะครับแต่พอโดนต่อโดนเนี่ยต้านไม่อยู่สู้ความสดไม่ได้นะครับ
นี่แหละครับแฟนๆมวยก็โดยมากจะมองกันเป็นเพราะว่าดูมวยกันมาตลอด เพราะว่าซ้ายของเชอรี่นี่ดีก็จริงนะครับแต่ว่าพละกำลัง <laughs> แม่พีรพัฒน์แกชนอย่างเดียวสั้นแต่ว่าแข็งแรงอ่ะแข็งแรงและดื้อด้วยนะดื้อด้วย นี่แหละครับในนามของ เพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับก็ทุกยุคทุกสมัยจนกระทั่งมาถึงตรงนี้นะครับหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ในเรื่องคู่มวยนะโอ้ออกมาแล้วนี่แฟนชื่นชอบตลอด แล้วก็ตอนนี้สัปดาห์หนึ่งเรามี2รายการเลยหมดยก สุดท้ายนะครับรอสักครู่เดียวนะครับก็เห็นภาพ ประทับใจว่างั้นเถอะรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งกรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับ
ครับก็ดูการรวมคะแนนอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งนะครับ ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับคู่นี้ เอาละครับให้ทางด้านของพีรพัฒน์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับเรียกว่าโชว์ฟอร์มได้สวยอีกไฟนะครับ รุ่นน้องนะครับวันนี้ก็ผ่านสำเร็จครับเดี๋ยวมาติดตามกันในคู่เอกนำรายการครับ
Put your hands up. If you got a big, big, grab a big, stand up. If you got a big, big, grab a big, stand up. If you got a big, big, grab a big, stand up. Stand up, stand up. If you got a big.